ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 97 97 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 42 42 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 542 542 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยเฉพาะกิจได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ด้วยจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในเวลา 17:30 น. ในฮานอยพิเศษ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า
แต่ฟักเขียวออกวันเสาร์